โอ้นราธิวาสร่มเย็น เสมือนหนึ่งเป็น ดินแดน
สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานเตรียมถ่ายทำ MV เพลงนราพิมพ์ใจมี production จากทีมงาน ลงมาถ่ายทำในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสวางแผนถ่ายทำให้ชาวนราได้ชม และได้ประทับใจในผลงานของคนนรา ด้วยเนื้อเพลงที่เป็นธรรมชาติ รู้สึกถึงบรรยากาศของเมืองนรา ชมแล้วอยากมาเที่ยวนราธิวาสคอยชมกันเร็วๆนี้ครับ
ในเพลงมันจะพูดถึงเมืองที่แบบว่าเหมือนสวรรค์มีความผู้คนแบบว่ามีความสุขเมืองนาราน่าอยู่อะไรเงี้ยในเพลงอะครับผมเลยอยากจะแบบ อยากถ่าย lip sync ที่นั่น lip sync ร้องเพลงที่นั่น
โอเคก็ไม่
พี่บูนว่าไงโอเค
ต้องเป็นผู้จัดการตามระบบ
แล้วการแต่งกายครับการแต่งกาย
จริงๆคืออยากให้ใส่พวกแบบผ้าบาติกแต่ว่าไม่อยากให้ผ้าหนาคือไม่รู้ว่ามันมีแบบ
ผ้าไทยตอนนี้เขานิยมผ้าไทย
ผ้าไทยหรือ
ที่ผู้
แต่ว่าอยากให้มันบางหน่อยเพราะมันอยู่ทะเลไง
ผ้า เอาผ้าที่ผู้ว่ากำลังจะโปรโมทด้วย
ผ้านายกเหรอเรื่องชุดอะพิมอยากให้แต่ง
มี
ก็มีอยู่ตัวก็ใส่ก็ดีต้องตัดใหม่ตัว
จริงๆอยากให้มันมีความคือตอนเนี้ยฟิล์มนึกถึงนารานึกถึงผ้าบาติกนึกถึงความแบบ ทะเลเพราะคนต่างจังหวัดคนกรุงเทพอะเขายังไม่รู้ว่านารามันมีทะเลสวยนะมีอาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เชิงแบบจริงจังอะแค่ถ่ายว่าผู้คนมีความสุขในการวาดในการแบบ
ผ่านผ่าน
ในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัดสลับกับตอนร้องเพลงดูยิ่งใหญ่ดูแบบอลังการใช่ไหมครับอันนี้จะเน้นความแบบ มีชีวิตขึ้นมาหน่อยใช่มีชีวิตมีความเป็นอยู่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชีวิตความเป็นอยู่
ให้มันดูง่ายๆให้มันดูสบายๆจริงๆอ่ะคนดูคนก็จะ get เองแหละอ๋อคือชุดแบบนี้หรอหรือว่าอาหารแบบนี้หรอนราธิวาสมีอาหารแบบนี้ด้วยถ้าพูดที่เขาคิดก็คือซอฟต์พาวเวอร์แหละมันคืออยู่ในนั้นหมดแล้ว
ต้องหาชุดพี่บุญเป็นหลักก่อนแล้วก็เราจะมุมถ่ายเรายิงพี่บุญ
ถ้าชุดมีแขนยาวอยู่ตัว
อ่าครับ
ใหม่แล้วก็สวยอยู่
ครับ
หรือว่าอาจารย์บุญถ่ายรูปชุดนั้นส่งให้พ่อก็ได้แล้วเดี๋ยวให้ฟิล์มช่วยดูให้หรืออาจจะใส่สองชุดก็ได้
เวลาแกใส่ชุดเรา อ่า
ในเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้นราแม้ว่าจากไป ยังซึ้งจิตใจ อาลัยอยู่มิรู้เลือน สัมพันธ์ยังมั่นและคงฟังเตือนผูกพันมั่นคงเสมือน ดังน้ำคู่ฟ้านิรันดร์